สวัสดีครับ อาร์ตอั้นออนทัวร์ วันนี้จะมาขอกราบขอบพระคุณสำหรับ Subscribe ตอนนี้ถึง 400 Subscribe แล้วครับผม ก็ขอขอบพระคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับผมที่เข้ามาชมครับผม ก็จะพยายามสร้างผลงานหรือทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดครับผม ก็เลยไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนหรือทำบุญที่ไหนครับผม ก็ทำแต่กับข้าวกินครับผม ก็ติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับผม กราบขอบพระคุณครับผม อาร์ตอั้นออนทัวร์ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ